สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานะครับที่ว่า touch screen นะครับ กดไม่ค่อยติดหรือไม่เสถียรเลยนะครับในมือถือของเรานะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับอ่าผมมีโปรแกรมนะครับหรือแอปพลิเคชันที่มาแนะนำก็คือแอปพลิเคชันที่ว่า Touch Screen Responsive Speed Up นะครับ แอปนี้เลยนะครับ ก็ search ตามชื่อนี้เลยนะครับแล้วกดติดตั้งนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดได้เลยนะครับอ่าพอกดเปิดนะเขาถ้าเคยใช้งานครั้งแรก เขาก็จะให้เรากดดำเนินการหรือถ้าเป็นเวอร์ชันอังกฤษก็ continue ก็กดดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ พอกดเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบผมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็พอเจอตรงนี้แล้วให้กดตรงนี้เลยครับ Analysis Device นะครับผม อ่าพอกดมานะครับ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับ Session Sensitivity นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นค่าที่เขาให้มานะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็ให้ทำตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้ว คราวนี้ก็กดการบูตเลยครับ แล้วก็รอจนกว่าเขา Optimizing เสร็จนะครับ ก็ถ้า Optimizing เสร็จตรงนี้นะครับ ก็ลองไป test นะครับ ก็คือไปดูนะครับว่ามือถือของเรา touch screen ลื่นขึ้นไหมนะครับ มีกระตุกไหมแบบว่ากดไม่ค่อยติดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ผมลองแล้วนะครับ เสถียรขึ้นเยอะเลยนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เขาทำการ Optimizing ให้เสร็จก่อนนะครับผม ห้ามเปลี่ยนนะครับ ห้ามปิดกลางคันนะครับ โอเคครับ หลังจาก Optimizing เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมา Optimization นะครับ ตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ก็ Take Effect ได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลองไป test นะครับ ลองดูนะครับ เลื่อนนะครับ ลองเข้าไปดู ลอง touch screen ปัดไปปัดมานะครับ ว่าเร็วขึ้นไหมนะครับ แต่เท่าที่ผมเช็คนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสถียรกว่าเดิมนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ แบบไม่ไม่นั่นแหละครับ ไม่ไม่ค้างไม่กระตุกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำค่อนข้างจะดีนะครับ ลองเอาไปใช้ได้นะครับ Touch Screen Responsive Speed Up นะครับผม แอปนี้ใช้ฟรีได้นะครับผม ก็เขาก็จะมีตัวโปรนะครับ เราก็สามารถสมัครได้ แต่ว่าถ้าใช้ฟรีเท่าที่ผมดูก็โอเคแล้วนะครับสำหรับการทำให้เครื่องของเรา touch screen ดีขึ้นนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ถ้าได้ผลไม่ได้ผลก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ